ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พามา ดูแปลงสาธิตครับแปลงสาธิตปลูกข้าว แปลงสาธิตปลูก ข้าวปลูกผักบุ้งครับปลูกผักบุ้ง แปลงสาธิต แปลงสาธิตการปลูกข้าวปลูกผักบุ้งครับ พาท่านผู้ชมมาชม แปลงปลูก พืชแบบผสมผสานครับ กับไปปลูกข้าวปลูกผักบุ้งปลูก ในร่องปาล์มน้ำมันครับในร่องปาล์มในร่องสวนปาล์ม การปลูกข้าวปลูกผักบุ้งในร่องสวนปาล์มครับ ท่านพี่น้องจะมากางเต็นท์ ปักที่นี้ได้ครับได้ชม กินมะพร้าวอ่อนด้วยครับกินมะพร้าวอ่อน มีมะพร้าวอ่อนให้กินให้ดื่มครับน้ำมะพร้าว พี่น้องจะมากางเต็นท์ได้ครับกางเต็นท์จุดนี้ได้เลยครับ บริการกางเต็นท์ครับบริการกางเต็นท์ มีน้ำมะพร้าวให้ดื่มครับให้ดื่มให้ดื่ม บริการให้พี่น้องมากางเต็นท์ในสวนได้เลยครับ เปิดบริการทุกวันครับ มีน้ำมะพร้าวให้ดื่มให้ดื่มครับ ไม่แป้งครับไม่แป้งครับ กางเต็นท์ครับ ให้บริการที ให้บริการสถานที่ครับ กางเต็นท์แล้วเดินชมป่าครับ เดินชมป่าชมธรรมชาติ ในบริเวณนี้ครับบริเวณ บ้านโคกครับบ้านโคก บ้านโคกโซนโคกเจริญครับ อยู่ที่บ้านรามานี่เองครับบ้านรามา บริการกางเต็นท์ในสวนครับ บริการกางเต็นท์ในสวนนี้ครับ ท่านละ300 บาทต่อวันครับ300 บาทต่อวันครับ มีน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวดื่มลูกละ น้ำมะพร้าวลูกละ10 บาทครับลูกละ10 บาท น้ำมะพร้าวอ่อนครับน้ำมะพร้าวอ่อน มีน้ำมะพร้าวอ่อนให้ดื่มครับ ท่านที่สนใจจะ มากางเต็นท์ปักในนี้ได้เลยครับ เบอร์โทร 0650516037 ครับ ในสวนมะพร้าวและสวนปาล์มสวนผสมกับสวนไรนาสวนผสมกับ มีพร้าวอ่อนให้ดื่มครับ มีน้ำมี ผลมะพร้าวอ่อนครับมีผลมะพร้าวอ่อนให้ดื่ม ดื่มน้ำมะพร้าวอ่อนครับ ในสวนนี้สวนเปิดบริการทุกวันครับ เปิดบริการทุกวันให้กางเต็นท์ครับกางเต็นท์ ครับสนใจติดต่อมาได้เลยครับ สนใจติดต่อมาได้ครับเบอร์065051ครับ 0650516037ครับมีน้ำมะพร้าว ให้ดื่มครับ เปิดบริการทุกวันครับ มะพร้าวน้ำมะพร้าวลูกละ10 บาทครับ อันนี้มีมะพร้าว ครับ สนใจติดต่อมาได้ครับ Winai Suetrng 0650516037ครับ มาให้บริการกางเต็นท์ในสวนเลยครับ ครับ อ๋อสำหรับคลิปนี้ครับ ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ลาไปก่อนนะครับ